สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะ เนื่อง จากที่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะส่งผลิตภัณฑ์มาให้เรานะคะเราก็จะทำเมนูอร่อยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะว่า ทำง่ายๆสไตล์แม่มี่ทำแบบไหนนะคะ ไปค่ะไปดูกันนะคะว่าวันนี้แม่มี่ทำเมนูอะไรนะคะฝนตกด้วยนะคะได้ยินเสียงฝนไหมคะ ต้องอะไรเผ็ดๆร้อนๆแน่นอนอยู่แล้วค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะแม่มี่จะชวนเพื่อนๆมาทำฉู่ฉี่ปลากระพงแดงกันค่ะแต่ทำแบบง่ายๆสไตล์แม่มี่นะคะเครื่องอาจจะขาดหรือว่าอาจจะเกินไปบ้างก็ต้องขออภัยนะคะฉู่ฉี่ปลาในแบบของแม่มี่นะคะ ก็มีไม่มากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยก็คือปลากระพงแดงนะคะนี่นะคะน้ำหนักราว 7-8 ขีดได้นะคะที่น้องออสตกมาได้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดให้กรอบนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะไม่ถึงกับกรอบมากนะคะนี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เรามาดูในส่วนของผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งมาให้เรานั่นก็คือน้ำพริกแกงจะโหรมนะคะหรือว่าจะโหรมเครื่องแกงนะคะเป็นพริกแกงพะแนงนะคะแม่มี่เอามาแอปทำเป็นฉู่ฉี่ปลาได้นะคะนี่ค่ะ จากนั้นนะคะฉู่ฉี่ปลาของแม่มี่จะออกรสในแนวของภาคกลางนิดนึงนะคะก็ จะมีรสหวานนะคะเผ็ดนะคะหวานเผ็ดแล้วก็มีความเค็มตัดให้กลมกล่อมนะคะ เพราะฉะนั้นแม่มี่ใส่น้ำตาล2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดซอยค่ะ ใบมะกรูดนี่ก็ใช้อยู่ประมาณ 2-3 ใบนะคะ ซอยอ่อนๆนะคะ แล้วก็ พริกนะคะ ก็เบาๆนะคะ ตอนแรกจะตามด้วยเลขมงคลนั่นแหละค่ะ 9 เม็ดนะคะ แต่ว่าแม่มี่ก็ลดลงมานิดนึง พอดีพริกแดงไม่มีนะคะ มีพริกเขียวก็เลยใช้อยู่ 7 เม็ดเบาๆนะคะ ชิวๆ ก็วัตถุดิบของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ คือฝนตกค่ะ ออกไปหาวัตถุดิบอะไรก็ไม่ได้แล้วนะคะ โดนฝนขังนะคะ ช่วงนี้พายุเข้านะคะ เราก็จะทำตามที่ในตู้เย็นของเรามีนะคะ เพราะตามสไตล์แม่มี่นั่นก็คือครัวขาดขาดเกินเกินแต่อร่อยค่ะ ไปค่ะ ไปเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันนะคะ เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการทำปลากับฉู่ฉี่ปลากระพงแดงนะคะ เดี๋ยวแม่มี่จะทอดปลากระพงแดงก่อนเลยนะคะ มีน้ำมันเหลือๆจากในกระทะด้วย เอาแม่มี่ทอดไข่ค่ะ <coughs> เราจะใส่น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ ทอดปลาจะได้ออกมาสวยๆค่ะ จากนั้นแม่มี่ก็จะเติมเกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ เนื้อปลา ติด ก้นกระทะแล้วก็ ไม่ให้เนื้อน้ำมันแตกนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะคะ น้ำมันระเบิดนะคะ น้ำมันนิ่งๆแบบนี้นะคะ โอเค น่าจะได้ที่แล้วนะคะ แม่มี่จะใส่ปลาลงไปเลยนะคะ เริ่มจากหัวก่อน หางทีหลังนะคะ เราจะทอดให้ปลาสุกทีละด้านนะคะ นี่นะคะ ทอดให้กรอบเลย อีกประมาณ 5 นาทีนะคะ เราถึงจะมากลับด้านปลานะคะ ถ้าหางปลาหมุนได้แสดงว่าหางปลาไม่ติดกระทะนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทอดหางปลาทีหลังนะคะ นะคะ แล้วเราก็จะมาพลิกปลานะคะ สังเกตถ้าปลาสดนะคะ ทั้งปากทั้งครีบก็จะกางอย่างนี้นะคะ เราต้องใช้ตะหลิว ปลาจะล้นกระทะไปนิดนึงค่ะตรงช่วงหางนะคะ เราจะทอดไว้ทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีนะคะ ปลาก็จะใช้ได้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนหางลงมาทอดก่อนนะคะ โอเคทอดต่อนะคะ อีก3 นาทีแล้วนะคะ เราจะกลับด้านทอดอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ แม่มี่ก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ เราจะทิ้งไว้อยู่ประมาณ 2-3 นาทีเช่นเดียวกันนะคะ ปิดแก๊สแล้วก็ทิ้งเอาไว้นะคะ เพราะว่ายังมีความเฉื่อยจากความร้อนอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ขั้นตอนการ ทำน้ำพริกเครื่องแกงฉู่ฉี่กันค่ะ นี่นะคะกำลังสวยเลยค่ะเนื้อปลานะคะ ทอดประมาณนี้นะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะนี่ค่ะ เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการทำน้ำพริกแกงฉู่ฉี่กันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ แม่มี่จะใส่น้ำมันลงไปประมาณ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันจะเยอะนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่มันมากนะคะ 3 ช้อนโต๊ะกำลังพอดีนะคะ เพราะว่าแม่มี่ ทานเผ็ดทานเครื่องครบรสนะคะ นี่นะคะใช้ไฟอ่อนๆนะคะในการผัดน้ำพริกนะคะนี่ก็คือน้ำพริกแกงจะโหลมนะคะพริกแกงพะแนงของเรานะคะเราจะใช้อยู่ที่ประมาณครึ่งขีดหรือว่า2ช้อนโต๊ะนะคะ ค่อยๆผัดนะคะ ผัดให้แตกมันนะคะนี่ค่ะ แต่ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ นะคะ น้ำพริกแกง พะแนงเราก็สามารถใช้ได้หรือว่าผัดเผ็ดก็ใช้ได้นะคะ นี่ค่ะเราจะผัดให้ขึ้นมันแบบนี้นะคะ เพื่อนๆที่อยากทำอาหารใต้นะคะรสชาติอร่อยอร่อยนะคะ รสชาติแท้ๆอาหารใต้แท้ๆอร่อยอร่อยนะคะ สามารถสั่งได้นะคะน้ำพริกแกงของจะโหลมเครื่องแกงนะคะเข้าไปในเพจ Facebook นะคะจะโหลมเครื่องแกงเราก็ จะได้เห็นนะคะว่ามีน้ำพริกหลากหลายมากมายนะคะพร้อมกับเมนูอร่อยๆที่ทางจะโหลมเครื่องแกงเขาทำให้ดูกันนะคะ ถ้าเราอยากอร่อยแบบรสชาติทางใต้เราก็ทำตามเข้าได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถสั่งได้นะคะ ส่งทั่วไทยนะคะส่งทั่วไทยไม่พอนะคะส่งต่างประเทศด้วยนะคะเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถสั่งได้นะคะนี่นะคะเราผัดเครื่องแกงให้น้ำพริกอ่อนๆแล้วก็ให้แตกมันแล้วนะคะนี่นะคะ ผัดด้วยไฟอ่อนๆนะคะ จากนั้นนะคะแม่มี่ก็จะเติมน้ำปลาลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ฉู่ฉี่ทำไม่ยากนะคะเพราะว่าเครื่องแกงสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ ครบรสครบเครื่องนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็แม่มี่จะเติมน้ำนะคะ ลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเครื่องแห้งไปนิดนึงก็เติมน้ำลงไปอีกได้นะคะ หอมมากๆเลยค่ะ แม่มี่ยังใช้ไฟอ่อนอยู่นะคะ จากนั้นแม่มี่ก็จะขอชิมรสนิดนึงนะคะ รสนี้ ถ้าราดกับปลาได้แล้วนะคะรสนี้ได้แล้วนะคะแม่มี่จะไม่ปรุงอะไรเพิ่มแล้วนะคะ จากนั้นนะคะแม่มี่ก็จะเอาปลาลงเลยนะคะ เพราะว่าปลาของเราไม่ตัวใหญ่นะคะเพียงแค่7 ขีดนี่ก็ใช้เพียงเท่านี้ก็พอแล้วนะคะ นี่นะคะ แม่มี่จะทำแบบแห้งๆนะคะน้ำไม่เยอะนะคะขลุกขลิกขลุกขลิกติดเนื้อปลานะคะ ปลา โอเคลดไฟลงอีกนิดนะคะ ได้แล้วนะคะ จริงๆถ้าใครชอบน้ำขลุกขลิกก็เติมน้ำได้นะคะ <coughs> แต่แม่มี่ชอบ แบบนี้นี่เลยค่ะเข้มข้นเข้มข้นได้ที่เนื้อเลยนะคะ นี่นะคะเครื่องแกง ให้เข้าเฉพาะเนื้อปลาค่ะปลาเราไม่ตัวใหญ่นะคะเพราะฉะนั้น ปึ๊บ ให้เข้าเนื้อนะคะแล้วก็เนื้อก็จะไม่ถ้าเราใส่น้ำเยอะนะคะเนื้อมันก็จะไม่กรอบค่ะ เรื่องของเรื่อง นี่ปี๊บกลับไปกลับมาโอเคนะคะปิดแก๊สค่ะ ลืมไปนะคะเปิดทิ้งเอาไว้เดี๋ยวปลาไหม้นะคะ เครื่องแกงก็เข้ากับเนื้อปลานะคะนี่นะคะฉู่ฉี่ อันนี้ฉู่ฉี่สไตล์แม่มี่นะคะ ส่วนเพื่อนๆก็ถ้าชอบน้ำขลุกขลิกอย่าลืมนะคะเติมน้ำเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ แต่ก็อย่าลืมชิมด้วยนะคะว่าเราต้องเพิ่มเครื่องแกงนะคะจากนั้นนะคะ ขอใส่พริกนะคะ พริกที่เราใส่ลงไปแบบนี้มันจะทำให้เนื้อพริกนะคะ โดนไฟให้สะดุ้งนิดนึงก็จะทานด้วยพร้อมกันอร่อยค่ะ โอเค นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวแม่มี่จะไปตักใส่จานเลยนะคะ โรยใบมะกรูดก่อนนิดหน่อยพริก นี่นะคะ เครื่องแกงที่เหลือที่เป็นก้อนอยู่เรายัดใส่ที่ท้องนะคะ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวไปตักใส่จานกันนะคะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ฉู่ฉี่ปลากระพงแดงของแม่มี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่อันนี้เป็นฉู่ฉี่ปลาเครื่องแห้งนะคะ น้ำไม่มีน้ำนะคะ จะออกเป็นเกาะที่เนื้อปลานะคะ เวลาทานนะคะ ก็จะได้ออกทั้งเครื่องแกงทั้งเนื้อปลาทีเดียวนะคะ ไม่มีน้ำคลุกคลิกนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ อย่าเห็นพอเราถ่ายแบบนี้เราจะเห็นอาจจะเห็นน้ำพริกแกงว่าดำนะคะ แต่ดูใกล้ๆนะคะ จริงๆแล้วน้ำพริกแกงออกแดงนะคะ แต่ว่าเราถ่ายตอนกลางคืนนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาสีสันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รสชาติก็จะออกเผ็ดนะคะ ออกเผ็ดนำนะคะ แล้วก็ เค็มกับหวานนี่กลมกล่อมคนละครึ่งนะคะ รสชาติร้อนร้อนร้อนแรงนะคะ มีความร้อนแรงนะคะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้แม่มี่ด้วยนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ